เฟิร์สหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเลขเก้าพอดีเลยเก้าสิบวินาทีนี้เป็นของเฟิร์สห้าสี่สามสองหนึ่งเลสโกฮโอเคมาดําแมนเบกัน <coughs> how cancer, why do I believe in how cancer, why do I believe in <coughs> bon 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 bon

เสดอาการมาแล้วนะดำเป็นเบสเริ่มมาแล้วนะจาน เริ่มแล้วเริ่มแล้วเอาแล้ว